สวัสดีชาวโลกวันนี้เรามาทำไก่ผัดพริกนะครับมีวัตถุดิบมีไก่ครับ
หนึ่งวันผ่านไป
หอมใหญ่ พริก
เมียผม
ใหญ่
กันนก
น้ำตาลทรายเกลือ เติมทิพย์ ผงชูรสกระเทียม ซีอิ๊วดำครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หัวเทียมเลยนะครับ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ไก่ครับ อยู่เลยอยู่เลยใส่เกลือครับ
หรือก็ตัดเปี้ยงเอาเอง
โอเคขั้นต่อไปใส่น้ำตาลทรายครับ โอเคหัวหอมหัวใหญ่ครับ ใส่วำลงไปครับ
เอา
พริกหยวกครับ พริกหยวก ซีอิ๊วดำครับ เพื่อความหอมใส่เยอะ ไม่ได้ ใส่รสดีครับเติมทิป ครึ่งหนึ่งพออย่างมัน แล้วก็ เนื้อ
อยู่เท้าปาก
ชิมครับ อืมหวานเด็ด